Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.5 ใหม่เวอร์ชัน Beta สาม นะ บอกเลยเด็ด พร้อมกับอัปเดตราคาซ่อมหน้าจอ iPhone 12 จะเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ แล้ว iOS Beta ตัวนี้เนี่ย มันดีไหม ผมจะพาไปชม ไปดูเลย หลังจาก Apple ได้ปล่อย iOS 14.5 เวอร์ชัน Beta สาม ให้นักพัฒนาทดสอบนะ ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่อย่างเมนูสิ่งของของแอป Find My ค้นหาของฉัน เมื่อเราแตะเข้าไปจะพบว่ามีหน้าต่างเพิ่มสิ่งของเพื่อใช้ระบุตำแหน่งติดตามสิ่งของผ่านเจ้าตัวแอป Find My ฟีเจอร์นี้ยังรองรับการเพิ่มการติดตามหูฟังที่ไม่ใช่ของ Apple ได้ด้วยนะครับ เช่นของ Beats หรือจะเป็นหูฟังไร้สายแบรนด์อื่น จะแบรนด์ไหนต้องเช็คกันอีกที Find My จะรองรับการค้นหาติดตามระบุตำแหน่งของอุปกรณ์ Apple อย่างแน่นอน อย่างเช่น iPhone iPad Apple Watch AirPods สำหรับ iOS 14.5 iPadOS 14.5 นี้ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะ กำหนดการปล่อยให้เราอัปเดตเนี่ย น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ หรือไม่ก็กลางปีนี้ ในตัว Beta สาม นี้ยังมาพร้อมกับการแก้ไขบั๊กต่างๆ และเพิ่มฟีเจอร์บางอย่างเข้ามาอีกด้วย หมดเรื่องซอฟต์แวร์แล้วเรามาดูฮาร์ดแวร์ต่อดีกว่า ที่น่าสนใจเลยก็อย่างเช่นหน้าจอ iPhone 12 ที่ผมจะมาบอกเนี่ยแหละ ราคาซ่อมหน้าจอที่ผมจะมาบอกนี้ จะเป็นแบบไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขการรับประกันนะ ของเจ้าตัว iPhone 12 Series ก็ตามนี้เลย iPhone 12 mini อยู่ที่ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และส่วนของตัว iPhone 12 Pro Max จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครอยากรู้รุ่นอื่นด้วยแล้วก็ก็เข้าไปเช็คได้ที่หน้าเว็บของ Apple เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ อย่าลืมอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว